นี่เรามาถ่ายรูปคู่กันดีกว่า ถ่ายรูปคู่กันในเกม แล้วถ่ายรูปคู่กันในชีวิตจริงด้วยพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ย
คือเนมอะมันเอาใครมาก็ไม่รู้ที่บ้าน
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยผมมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็น FC ช่อง MNJTV เนี่ยผมเนี่ยจะกลับมา stream แล้วนะครับผม stream ทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือไม่บางวันอาจจะแถมวันศุกร์ให้ด้วยเวลาเนี่ยก็ประมาณหัวค่ำนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะรู้เวลาแน่ชัดนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะ stream กี่โมงก็เพียงแค่สมัครสมาชิก VIP ประจำช่อง และก็เข้าถึงโพสต์ลับที่ผมเนี่ยชอบโพสต์บอก spoil คนดูที่เป็น VIP ประจำช่องที่กดสมัครสมาชิกนะครับผมก็จะได้เข้าถึงโพสต์ลับแล้วก็รูปลับที่ผมชอบโพสต์คุยกับ FC รหัสห้องหรืออะไรพวกนี้ที่ชอบมาจอยกันเล่นกันนะครับผมแล้วก็ยังจะสามารถรู้เวลาได้ด้วยว่าอาทิตย์นี้หรือเดือนนี้เนี่ยผมจะ stream วันไหนบ้างและจะ stream เวลากี่โมงนะครับผมและแถมคนที่สมัครสมาชิกนะครับก็ยังจะได้รับสติกเกอร์ตามหลังชื่อนะครับผมไอ้เจ้าสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยผมก็ออกแบบมาเองเลยนะครับผมก็จะไม่ได้เป็นแค่แบบเป็นกลมๆเป็นเลื่อนเลเวลธรรมดาปกติแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นรูปตัวการ์ตูนขึ้นมาเลยจะ up level โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกๆเดือนเลยนะครับที่สมัครนะและก็ยังไม่พอนะครับผมแถมสติกเกอร์ให้เอาไปใช้ฟรีเวลาผม stream หรือเอาไว้คอมเมนต์เวลาผมลงคลิปได้เลยแต่ยังไม่หมดครับผมยังจะแถมชื่อของคนที่สมัครสมาชิกให้เป็น Exclusive คือเป็นสีเขียวคือเด่นชัดมากๆนะครับไม่เหมือนกับคนที่ไม่ได้สมัครนะครับผมก็อย่าลืมสมัครกันมาด้วยนะครับผมวันนี้ไปรับชมคลิปได้เลย สมัครกันมาเยอะๆนะจ๊ะไอ้เจ้าซูบู เอาเลยครับก็เจโลนะครับส่วนสวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับเนม MNJTV นะครับพี่ๆที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยก็แบบเอ้ยทำไมผมเปิดคลิปแปลกๆอันนี้คือผมเปิดแบบนี้มานานแล้วไงก็ตอนนี้ไม่ว่าจะดังแค่ไหนคนดูเปลี่ยนกลุ่มหรือคนดูโตขึ้นอะไรยังไงก็ยังอยากจะเปิดเหมือนเดิมอยู่เราดังแค่ไหนเราก็ยังไม่อยากจะลืมตัวเองที่เป็นแบบเก่านะครับผมเอาเป็นว่าถ้าหากขัดหูขัดตาใครขออภัยด้วยนะครับผมก็นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมไปได้ยินเขาลือกันมาว่าแอปหนึ่งเนี่ยเป็นแอปดีมากสามารถหาเพื่อนหาคู่หาแฟนได้หมดเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาลองหาคู่ในแอปนี้ดูนะครับแอปนี้เนี่ยชื่อว่าแอป Omi นั่นเองสมัครลงทะเบียนลงเบอร์แล้วก็ใส่รูปโปรไฟล์ที่เป็นรูปจริงนะครับใช้รูปปลอมไม่ได้นะครับผม นี่พอมาหน้าแรกแล้วเนี่ยก็จะโชว์รูปของสาวๆสวยๆนะครับสาวสวยสาวสวยถ้าสมมุติว่าเราปัดไปทางขวานะครับผมก็คือเราชอบเขาโอเคนี่ปัดขวาคนนี้ก็ชอบคนนี้เนี่ยเขาก็ปัดกับผมกันมาแล้วนะครับผมอุ้ยโอ้โหคนทีเด็ดลองคุยคนนี้ดิ เรารอเขาตอบกันนะครับผม ตอบกันมาแล้วว่าหวัดดีค่ะคุยได้เปล่า เริ่มง่วงแล้วค่ะพี่เนมทำละ เขารู้จักผมได้ไงอะดูคุณเหมาะสมกันมากเลย หนูเป็นแฟนพันธุ์แท้พี่เลยนะเอ้ย แสดงว่าเขาต้องเชื่อแน่นอนครับว่าเป็นผมตัวจริงแน่นอนรูปโปรไฟล์ในแอปนี้เนี่ยมันหลอกกันไม่ได้นะครับผม เราชื่ออะไร เพชรพลอย เพชรพลอยอายุเท่าไหร่พี่อายุ17หนู18 <laughs> ใช่เหรอ พรุ่งนี้ว่างเปล่าจะชวนมาเล่นเกมกันที่บ้านถ่ายคลิปด้วย หนูว่างช่วง5 โมง 6 โมงเนี่ยงั้นเลิกเรียนเราไปเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็นัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน้องเขาเลิกเรียนนะครับผมก็จะไปรับพาน้องเนี่ยไปเล่นเกมกันที่บ้านจานทีมนะครับผม โอมีพรีเมียมเนี่ยเราสามารถปัดขวาได้ตลอดเลยนะครับปัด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 รัวๆเลยนะครับไม่จำกัดเลยวันนี้เนี่ยผมก็เพียงแค่นอนรอแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยก็ไปรับน้องเพชรพลอยมาเล่นเกมด้วยกันที่บ้านนะครับผมแต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับผมยังรักพิกกี้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะครับผม ผมเนี่ยไม่ให้ดูหรอกว่าผมคุยอะไรกันนะครับผมโอมีเบลเนี่ยสามารถคุยกับคนในแอปแบบสุ่มนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปบ้านจานทีมแล้วก็ไปรับน้องเพชรพลอยเนี่ยมาเล่นเกมด้วยกันดีกว่านะครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับผมเนี่ยเดินมาทางมาถึงบ้านจานทีมนะครับผมไม่กล้านัดไปบ้านผมนะครับเดี๋ยวพี่กี้ตี ฮัลโหลครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เอามาไหม
มาถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอะไร
เราถ่ายคลิปเล่นแอป Omi แอปหาเพื่อน
จับอีก
ผู้หญิงเขาเป็น F ฮะไม่ฟ้องเพื่อนไม่ฟ้องเขาเป็น
ฟ้องเมียนะ
FC พี่เนม
เอามันจะเล่น FC เลยเหรอ
ไม่ใช่เป็น FC ก็เลยนัดน้องเขามาเล่นเกมที่บ้าน
มึงไม่ใช่บ่อย
ก่อนคนก่อนที่แล้วยังไง ไม
ไม่เหรอ่
มีเอาเลยดี
แล้วมึงเอามาบ้านกูทำไมเดี๋ยวไอ้กี้มันไอ้นี่
กี้ไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็คืออยากจะถ่ายคลิปแอป Omi เฉยๆ
เอาไว้มันจะดูไม่ดีนะถ้าเอามาไม่บอกกี้อะ
นี่ดีมดูดิดีมคิดอยู่แต่เรื่องเดียวนัด FC มาบ้านมีคิดอยู่เรื่องเดียวอ่ะ
เออไม่เลยไม่เลยไม่เลย
จิตใจต่ำตม
ไม่กูหมายถึงว่าถ้ากี้รู้ว่าเอาพาผู้หญิงมาบ้าน
มันก็เป็น FC ก็เอามาเล่นเกม
เออพี่เนมเจอจากไหนอะ
มันก็ดูไม่ดีป่ะ
อ๋อเจอในแอป Omi
แอป Omi
ใช่เป็นแอปหาเพื่อน
เป็นไร
เดี๋ยวรอน้องเขาเลิกเรียนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปรับพาน้องมาเล่นเกมด้วยกันกับผมที่บ้านของจานทีมนะครับผมโอเคเจอกันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็จอดรอได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับน้องเขาก็กำลังเดินจากหน้าโรงเรียนมาเดี๋ยวรอน้องเขามาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นเขินอยู่เหมือนกันนะครับผมคลิปนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับยังรักพี่กี้เหมือนเดิม โอเคครับน้องเขามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เธอน่ารักจนเกินไปทำให้ใจผมละลาย
สวัสดีครับสวัสดีครับทำไมเลิกเรียนดึกจังอะ
เลิกเรียนแล้วหนูก็เพิ่งนั่งรถมาก็เลยเพิ่งถึง
โอเคเดี๋ยวพี่ขับรถพาไปบ้านจันทีมไม่ต้องกลัวนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปเล่นเกมกันเดี๋ยวตอนคืนเรากลับได้ดึกไปกี่โมง
3 ทุ่มค่ะ3 ทุ่มครึ่งก็ได้
อ่ะโอเคได้เราเล่นเฟซเล่นอะไรไหม
เฟซบุ๊กพลอยประพัฒน์คงธรรมค่ะ
ได้เดี๋ยวผมฝากว้าไว้ใต้คลิปนะครับผมเราวันนี้เราอยากเล่นเกมอะไร
ฟรีไฟ
ใช่เข้าทางเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอขับรถก่อนนะครับผม ผมเปิดประตูให้น้องเขากัด อ้าวเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เราพ่อแม่รู้ไหมว่ามา
รู้ค่ะ
บอกแล้วใช่ไหม
ใช่บอกแล้วว่าเล่นแอป Omi แล้วก็มาเจอพี่เนมเพราะว่าติดตามพี่เนมมานาน
โอเคโอเคไม่กลัวมาอย่างงี้แบบน่ากลัวนะลูก
ไม่พี่เนมเป็นคนดีไง
อ้าว <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่พาไปรู้จักกับจานทีมก่อนเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกัน
อุ้ยตัวจริงเขาเป็นไงอ่ะ
ตัวจริงใจมันมากนะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยนี่เหรอคะพี่ทีม
อย่าไปใกล้มันมากนะคนเนี้ย
เฮ้ยน้องพลอยน่ารักจังเลย
อุ้ยพี่เนมมาก
ชื่ออะไรน้องพลอย อันนี้แม่
เอามาจากไหนนะ
ในแอป Omi เพื่อนอันนี้คือช่องอินเสเนียทีวีอันนี้คือเบื้องหลังการทำงานเราได้เห็นชัดๆเลยอันนี้พี่ฟุกอันนี้พี่ฟุกอันนี้น้องพลอยเป็น FC พี่น่ารักไหม
เดี๋ยวเจอกัน อะไรนะอะไรนะเจอกันเลยนะ คุยกันได้ไง
อ๋อในแอปอะไรเป็นอะไรฟุกไอ้นี่ทำไมเราอาการลุกลี้ลุกลน
ทำไมไปนานนะ
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเล่นเกมตรงนี้นะเฮ้ยหลบดีเจ้าของบ้านอ่ะ แม่ไม่ต้องหลบมึงอะหลบ ไป
กู
น้องพลอยนั่งนี่เลยครับ
ขับแค้นขับใจมานานละมึงแหละมันดูไม่ดีไอ้เนม
บอกก่อนแล้วว่านัดมาแค่เล่นเกมแล้วก็จะไปส่งน้องคือไปส่งจริงๆส่งที่บ้านผมอ่ะไม่เหมือนกับจานทีมที่จะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายอย่างนั้น
มาส่งที่ไหนวะ เอาแล้ว
แล้วปกติเราชอบดูพี่คลิปอะไรอ่ะ
คลิปเล่น Free Fire ค่ะแล้วก็คลิปแกล้งพี่กี้
เสียดายวันนี้พี่กี้ไม่มาดีแล้วเนาะ เราชื่ออะไรนะ
รำคาญ
ไม่ต้องรำคาญสิ
ชื่อรำคาญค่ะ
รำคาญพี่เหรอ
ชื่อใน Free Fire ชื่อรำคาญ
อ๋อ รู้ไหมว่าพี่เนมเล่นในโทรศัพท์เป็นด้วย มานี่ไซตาเนมจะแบกเจ้าเองนะน้องพลอยตอนนี้แบกสาวเลยครับประชิดรับรองถ้าพี่ไม่ได้ที่หนึ่งนะพลอย
พี่เนมโกนผม
แล้วตามพี่มา
อ้าวลืมถือปืน
เอ้ยหัวแตกสองหัวแตกสองเอาว่ะการ step การถือปืนวิ่งอย่างนี้ step ของ pro player ชัดๆนะเอาว่ะน้องพลอยกูไปไหนแล้วเนี่ย
พี่เนมอยู่ไหนอะ
เอาอยู่นี่อยู่นี่
เอาอยู่อ้าวชนะแล้วเหรอ
ชนะว่ะ ทุกคนครับเมื่อกี้ก่อนจะเล่นเกมอะผมโทรหาคุณพ่อคุณแม่ของน้องเขาแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะพ่อแม่นิสัยดีมากเลยอะใจใช้พ่อแม่ร่วมกับพี่ไหม <laughs> มุกทำไมถึงตั้งชื่อว่ารำคาญอะรำคาญใครหรือเปล่า
อ๋อเปล่าตอนนั้นที่หนูแบบว่าสมัคร ID ใหม่ๆหนูกำลังแบบโมโหอะไรสักอย่างนั่นแหละหนูก็เลยตั้งว่ารำคาญ
โอเค step การพันเลือกที่โล่งๆแบบนี้ เฮ้ยยุงบอลยุงบอลน้องพลอย
ไอ้เนม กูไปเซเว่นแล้วนะเดี๋ยวมา
โอเคได้เลยเพื่อน นี่เรามาถ่ายรูปคู่กันดีกว่าถ่ายรูปคู่กันในเกม
ใช่
แล้วถ่ายรูปคู่กันในชีวิตจริงด้วยพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ย หยอกมุกไง เฮ้ย
พี่เนมอยู่ข้างบน
พี่เนมล้มพี่เนมล้มพลอยน้องพลอย พี่ตามประกบว่ะอยู่นู่นฝั่งนู้น
มันวิ่งใหญ่เลยมันวิ่งใหญ่เลย
ตาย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 
เออ เอ๊ค่ะได้แล้วนี่
เราฆ่าเหรอน้องพลอยค่ะจะแล้ว
พี่เนมหันไป
ลูดหมดตี้กันทีเลยทีเดียวเชียว วันนี้เนี่ยผมจะต้องแบกน้องเอาสัก10 ดาวไหม
100 ดาวไปเลย
ฮะ3 ทุ่มไม่น่าพอนะน่าจะตี 3แต่ว่าวันนี้ไม่ได้น้องอยู่ได้ถึง3 ทุ่ม โอเคเดี๋ยวขอตัวเล่นเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับไม่อยากถ่ายให้ดูแหละแต่ให้ดูบรรยากาศ
สรุปแล้วมาทำไมเนี่ย
ถ้าบอกอยากกดได้ปะ
มีอะไร
พี่ก็บอกตรงๆไปเลย
มีอะไร
อุ้ย
จะยืมตังค์เหรอ
ไม่ได้ยืม ไม่ขำดิ คือเครียดอ่ะเนี่ยนะที่เรียกมานี่เธอรู้ไหมว่าเธอไปไหน
มันบอกว่ามาถ่ายคลิปบ้านเธอไม่ใช่เหรอ
กลัวบอกแล้วจะทะเลาะกันไม่ใช่
แล้วถ่ายคลิปทำไม
จะพูดนะรับให้ได้นะ คือเนมมันเอาใครมาก็ไม่รู้ที่บ้านเป็นผู้หญิงชวนมาเล่นเกมที่บ้านเรา
พี่กี้ใจเย็น ใจเย็นพี่กี้ ใจเย็น
เฮ้ย
พี่
ชื่ออะไรเนี่ยอะไรพวกมึงทำอะไรกันอะ
พี่ใจเย็นออกมาวันหลัง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือ น้องเขายังเรียนไม่จบยังใส่ชุดนักเรียนยังพามาอีก
โอ้ย แล้วแกรู้ได้ไงอะโอ๊ย
คือ
เจอน้องเขาในแอป Omi
เจอแล้วพามาอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวนี้เป็นคนอย่างนี้เหรอ
ลูกไปรับมาทำไมอ่ะไอทีมึงเกินไปปะวะน้องเขาเป็น FC
FC ต้องชวนมาค่ะ
ไม่มันเป็นแอปหาเพื่อนเนี่ย
ไป
ในชุดนักเรียนเลยเหรอมึงนี่นะ
มันชอบแบบนักเรียนมันบอก
ไม่ใช่เอ้าเนี่ยมันก็ไม่มีใครช่วยพูดเลยอ่ะ
อธิบาย
เขาเล่นแอปหาเพื่อนในแอป Omi เขาเลยอยากจะลองทำคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่จริงเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่
แล้วทำไมไม่บอกเขาแอบมาทำอย่างนี้คืออะไร
ทำไม
ไม่คือไม่ใช่ว่าไม่บอกแต่เขาเห็นแกนอนอยู่ไง
ทำไมถ้าไอทีไม่ไปรับนี่ก็ไม่รู้เรื่อง
ไปรับ
ทำไม
ไปรับ
พี่ทีมจะไปรับทำไม
กูเห็นมึงเอาผู้หญิงมาก็เลย
ไม่มันเป็นแอปหาคู่แอป Omi ใช่ไหมเมื่อกี้เขาไม่ได้อะไรเลยน้องเป็น FC เขาก็ชอบแกเหมือนกัน
แล้วหายไปไหน2 ชั่วโมงตอนเย็นอ่ะ
2 ชั่วโมงบ้าเลยไปรับมาแบบเดียวเองถ่ายคลิปนี้คลิปอยู่ในกล้องตลอด จริงๆเดี๋ยวคลิปนี้ลงด้วยเนี่ยมันจะถ่ายอะไรกันนะกันหนาวะนี่แอปนี้นี่แอปโอ
ถ้าไม่เห็นว่าถือกล้องนะ
เขาเจอน้องในแอปหาคู่ Omi น้องเขาก็มีใช่โซน
หาคู่นะไม่ใช่หาเพื่อน
หาเพื่อนหาเพื่อน
อะไรหาคู่ไหมอ่ะ
ใช่ไหมฟุกนี่
ไม่เอาเขิน
นี่แอปหาคู่
หาเพื่อนหรือหาอะไร
งั้นเอางี้แกเล่นเกมกับเขา3 คนเอาไหม
เล่นเกมอะไร
Free Fire อันนี้เดี๋ยวอธิบายก่อนคือเขาอะทำคลิปแอป Omi คือเป็นแอปหาเพื่อน ตอนนี้คือหาโหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ iOS เลย คือเขาสุ่มแบบว่าไปหาคนที่รู้จักในแอปน้องเขาเป็น FC ก็เลยแบบว่าทำคลิปประมาณว่าถ้าเจอ FC จะชวนมาเล่นเกมด้วยชวนมาเลี้ยงข้าวชวนมาอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมแล้วเขาเป็น FC เราเราก็เป็น FC พี่กี้ใช่ไหม
ใช่
น้องอยู่ไกลไหมเนี่ย
อ๋อไม่ไกลค่ะนั่งรถมาแป๊บเดียว
เขาไปรับ
รับด้วย
ใช่เราจะให้น้องเขามาเองเหรอเขาก็ไม่ได้จ้างไม่ได้มีค่าตรงค่าตัวอะไรมา
โอ
เคงั้นเราเล่นเกมกัน3 คนเฮ้ยฟุกทีมขาดคนหนึ่งฟุกมานี่เร็ว
แหมเขินน้องเขาดิ
คนนี้ของจริงไงฟุกเป็นไรมานั่งนี่
นั่งนี่แหละ
ฟุกเป็นไร เดี๋ยวค่อยไปสไว้กันว่ากันแล้วกัน โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขอตัวเล่นเกมกันก่อนนะครับทุกคนแกไม่กดแล้วใช่ไหมแกรู้จักแอป Omi ไหมนี่เดี๋ยวเขาสอนโหลด คลิกไปเลยนะ OMI นี่เลยตึ๊บโหลดได้เลย ง่ายๆเลยใน iOS ก็โหลดได้นะครับผมแต่ที่รักห้ามไปหาคู่นะแต่ว่าหาเพื่อน
เขาก็จะหาเพื่อนมาบ้างมาเล่นที่บ้านนี้
อ๋อ ไม่ได้หาเพื่อนเล่นเกมไงแต่อันนี้คือทำคลิปก็เลยพาน้องเขามาด้วยใช่ไหมนะน้องใช่ไหมน้องพลอยจนตีจนสมองเสื่อมแล้วเนี่ยโอเคครับทุกคนครับเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวพวกเราขอตัวเล่นเกมกันก่อนนะครับ4 คนน้องเขาตอบได้3 ทุ่มเหลือเวลาชั่วโมงหนึ่งเล่นเกมกันเจอกัน นี่ผมให้ดูเบื้องหลังนะครับนุ่น ผมกับฟุกตายแล้วนะครับผมเล่นเกมมันลืมผมเลยเอาดีๆเป็นไร
เขิน
คืออะไรขนาดนั้น
น่ารักดี
ชอบเลยดิตรงสเปคเลยอะ
จีบได้นะแต่พี่ช่วยเอา
จริงเหรอ
อะไร
จริงก็ได้
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะช่วยน้องฟุกจีบน้องพลอยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรน่าเกลียดขนาดนั้นนะคือเราไม่ได้แบบจีบอย่างนั้นนะคือเราค่อยๆจีบเพราะว่าน้องฟุกชอบจริงจริงใจจริงใจไหมถ้าชอบแบบจริงใจนะ
อืมสเปคเลยสเปคเลย
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
จริงใจนะ
เข้ามาวันแรกสเปคเลย
โอเคครับทุกคนครับถ้าคลิปนี้ถึง100,000 ไลค์เดี๋ยวจะพาน้องฟุกไปจีบน้องพลอย
เดี๋ยวผมไปส่งด้วยได้ปะ
ไม่ต้องกูจะไปส่งเองเดี๋ยวไปส่งกับกี้
ไม่ผมนั่งไปเป็นเพื่อนเนี่ย
ไม่ต้อง <laughs> มือนี่ซนจริงเลยเจอกันครับทุกคน